แหงไปคืนไปคืนแรงให้เขา
งาม
คนที่อยากมาก็เยอะ
โอ้ย
แต่ช่วงนี้มันฝนตก คนเลยปล่อยให้โอกาส เพราะว่าเราเราไม่มีปัญหา ที่ตาตาไปถามชาวบ้านเข้ามา
อืม
วันสองวันแล้วเขาเขาบอกอย่างนี้
จ้ะคน คนที่เขาไม่มาคือยังไงก็ได้เขาไม่ออกเขาไม่
ก็เป็นเฉพาะคนที่มาวันนี้นะคะคนที่มาวันนี้เนาะ เฉพาะบ้านเรานะคะเฉพาะบ้านเรา
มันคือจ้ะ
ก็
วันนั้นลืม ลืมชวนคุณตาชาญไปเดินแบบด้วยเนาะวันนั้นเนาะ
เนาะ
ลืมเนาะ
แม่นความ
เฮ้ย
เอ้ย
เบิ้งเสือเล่าเลยนั่น
เออ
เออเสื้อแกสวยนะ
ติดตามเนาะเราแต่งตัวเด้อ
เจ้าที่ก็มาหมดแล้วนะใช่ไหม
อยู่ข้างในหมดแล้วครับ
เจ้าที่มาหมดแล้วเราชาวบ้านเราชาวบ้าน
เราก็ส่องคนส่องได้ก็คือนี่คนนี้ส่องได้ <laughs> คนส่องไม่ได้เราก็ส่องไม่ได้เออนี่คือเรารู้ว่าเราส่องได้อ่า
ไม่ไหลลื่นเลย
คนที่เขาไม่ให้เราถ่ายเราก็ไม่ถ่าย แล้วก็ถ่ายเออนี่อีกคนหนึ่งเป็นไงเฮ้ยเมเดย์เป็นยังไงถึงอยากจะไปหาเมเดย์
ฮะ
ไปหาเพราะอะไร
เอาก็ไปทำภาษีไม่ใช่เหรอ ก็เห็นเจ้าไลฟ์อยู่
เออก็นั่นแหละ <laughs> ค่อยว่าชวนชวนกันเด้อค่อยก็พอดี
เสร็จเสร็จอะไรก่อน
ไปนำกันเนาะไปพร้อมกันนี่นี่เมเดย์ค่อยแต่งตัวพอดีมาอยู่เหมือนกัน
นี่
ผู้ใหญ่บ้านเขาจะมา
นกน้อย
นะครับวันนี้นะครับก็เป็นวันสำคัญนะครับของนะครับพี่น้องชาวบ้านกก
เสียงมันจักรจันทร์กำลังเริ่มขึ้นแล้ว
<laughs>
อกนะครับวันนี้จะเป็นวันประชาคมนะครับโดยมี
อืม
นะครับผู้เข้าร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านนะครับที่ใกล้เคียงใช่ไหมทั้งหมดสิบหกหมู่บ้านเลยนะครับและวันนี้นี่แหละครับนะครับก็จะได้จากคนที่ไม่เคยเจอหน้าเจอตากันเลยเอาแต่เข้าไร่ทำนาวันนี้จะเจอกันที่นี่นะครับจะมติเป็นเอกฉันท์หรือไม่เอกฉันท์ยังไงนะครับก็เดี๋ยวต้องไปรอฟังนะครับและก็อย่างที่ผมเคยประกาศบอกกับพี่น้องประชาชนว่าวัดมีกฎวัดบ้านมีกฎบ้านนะครับเราในฐานะนะครับสื่อช่องเล็กๆนะครับนำเสนอจากพี่น้องยูทูบเบอร์นะครับเราก็จะรักษากฎนะครับนะครับเพราะว่ากฎตั้งขึ้นมาแล้วนะครับว่า ยูทูบเบอร์หรือสื่อมวลชนนะครับห้ามเข้าไปไลฟ์สดในที่ประชาคมโดยเด็ดขาดนะครับห้ามนำเสนอออกโดยเด็ดขาดเพราะว่ามันเป็นกฎนะครับแล้วเจ้าหน้าที่ก็แจ้งกันมาแล้วเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็เลยต้องบอกว่าให้พวกเรารักษากฎให้ดีนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการไลฟ์สดนะครับเราไลฟ์สดในหมู่คณะของพวกเราได้นะครับแต่ห้ามนะครับไปเเจอหน้าของใครเนี่ยที่ไม่หล่อหรือว่าที่หล่อหรือที่สวยที่เขาไม่พึงประสงค์ที่อยากจะออกสื่อนะครับเราก็จะไม่นำเสนอถ้าสมมุติใครเกิดไปติดเข้าตัดออกนะครับทุกคนตัดคลิปเป็นอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็ทำคลิปดีกว่านะครับตรวจให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงในโลก YouTube นะครับเพราะว่าเราต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐด้วยนะครับและความออยู่กันโดยแบบผาสุก นะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับแล้วก็ที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็มีพี่น้องยูทูบเบอร์หลายๆช่องนะครับพี่น้องช่องนะครับเอ็มนี่ช่องเอ็มเดอร์ป่ะ
อันนี้ช่องย่าอาชีกก
อ๋อย่าอาชีกกอก
แอดมินเอ็มเดอร์สตูดิโอ
นะครับ ช่องนะครับลุงพลป้าแตน ช่องนะครับมหามุนี Channel
บ่าวต้นครับ
ฮะ
บ่าวต้น
บ่าวต้นนะครับแอน
แอน
Channel
สาวปานกกอก
สาวปานกกอก
ย่าหนิงกกอก
ย่าหนิงนะครับย่าหนิง
ทีซีค่ะ
อ่าวีออส Channel
ทีซี Channel ครับ
เซรีด้า Channel
หนูนาค่ะหนูนา
สวัสดี
โอ้ชื่อ
หนูนาอยู่นี่ซาลีน่าอยู่นู่น
ครับ แล้วก็นะครับโจ้กกอกนะครับ
แม่ผู้ใหญ่นิ่ม
อ่าฟ้าหลังฝน Channel ปะฟ้าหลังฝน นะครับนะครับก็ฝากพี่น้องยูทูบเบอร์นะครับแล้วก็ เอฟ ซี นะครับของพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านไม่ว่าช่องเล็กช่องใหญ่นะครับก็ฝาก เอฟ ซี นะครับกดติดตามเผื่อว่าบางทีเราเปิดมาช่องของแต่ละช่องเขาไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ on หรือนะครับบางช่องที่ on เราก็ไปติดตามได้นะครับเป็นสื่อที่ตรงไปตรงมานะครับและเป็นสื่อที่มีทุกอย่างทุกขั้นตอนตั้งแต่เริ่มยันจบนะครับเพื่อจะเอาไปประเมินนะครับกับช่องสื่อใหญ่นะครับที่เขาเอาไปลงว่าก่อนที่เขาจะไปลงคลิปแค่สั้นๆแค่ห้านาทีสิบนาทีนะครับกับพวกเราเนี่ยตั้งแต่ต้นเขาพูดถึงอะไรจะได้จับจุดใจจับใจความได้นะครับเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกกับพี่น้องประชาชนว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญมากนะครับและเป็นวันที่นะครับพี่น้องนะครับบ้านกกอกและบริเวณใกล้เคียงนะครับให้ความสำคัญมากความเจริญนะครับกำลังจะมาเยือนพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นแหละสิ่งนี้สำคัญมากเลยนะครับเราไม่รู้ว่าเราจะเกิดหมู่บ้านไหนอยู่ตำบลไหนอำเภอไหนแต่ถ้าอยู่ในอาณาเขตของจังหวัดมุกดาหารถือว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์มากครับ นะครับตอนนี้ก็ช่องอมรินทร์เนาะนะครับเจอกันแล้ว
อมรินทร์มาแล้ว
มาแล้วเหลือช่องแปดช่องแปดมายังไม่รู้
มาแล้วมาแล้ว
นะครับอืมนะครับ นะครับตอนนี้นะครับเอ่ออีกช่องหนึ่งนะครับเป็นช่องใหม่นะครับต้องฝากไว้ด้วยนะครับช่องอมหิต Channel นะครับต้องฝากนิดนึงนะฮะช่องอมหิต Channel รู้จักยังฮะ
รู้จักรู้จัก
ครับก็คือตอนนี้เขาไปบวชนะฮะ
ยังวันที่สิบแปดค่ะ
อ้าววันที่สิบแปดเหรอ
ใช่เฮีย
แล้วใครบอกบวชแล้ว
เฮียบอกมาแล้ว
อ๋อบอกมาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เมื่อเช้าเฮียเฮียมาในช่อง
เขาก็อยากจะมาเหมือนกันเมื่อเช้านี้คุยแชร์กันอยู่
จ้ะ
นะครับเนี่ยก็อยากจะมาเหมือนกันนะครับ
ช่องไหน
ปูระวังรถค่ะ
ไม่เป็นไรฮะนะครับรถ
รถนักข่าวนะคะ
ปูนังเหนียวครับไม่ต้องห่วง
ข่าวช่องอะไรช่องอะไร
ช่องแปด
ช่องแปดมาแล้วนะครับช่องแปดมาแล้วนะครับช่องเจ็ดมายังครับนี่ครับเนี่ยถ้าติดอยู่ก็บอกด้วย นะครับเพราะบางทีพี่น้องสื่อก็ยังไม่รู้บางท่านก็มาก็ยังไม่รู้นะครับว่านะครับเราก็ต้องช่วยกันดูแลเนาะนะครับห้ามสื่อใดๆเข้าไปในประชาคมโดยเด็ดขาดนะครับแล้วนี่คือกฎนะครับที่ทางราชการแจ้งมาแล้ว นะครับไม่อนุมัตินะครับแม้กับผมในช่องเล็กๆนะครับสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดนะครับก็ยังเข้าไม่ได้เลยนะครับเข้าไปได้ฮะแต่ห้ามถ่าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย หัวปิ่นหัวคว่ำหัวหงาย
อย่าบอกว่านั่ง ใช่ครับ
ไปพูดแล้วจ้ะ
ครับโจโจ้อยู่ข้างหลังโจโจ้คุยกับสาวหน่อย
เราลืมกล้องเราตัวหนึ่งเอ้าไม่มีใครเอากล้องเรามาเลย
โจ้ยิ้มหวานหวานเอ้ย นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรารอ
เฮ้ยเราถ่ายเรา เฮ้ยเราถ่ายกันเลย
โอ้ถ่ายกัน
เราถ่ายกัน
สวัสดีจ้าย่านี
สวัสดีจ้าแม่พีเมียผู้ช่วยแถนสวัสดีจ้า เจอกันอีกเรา
แล้ว
เออถ่ายคลิปนะ
อ๋อค่อยไลฟ์สด
เหรอ
จ้าไลฟ์แต่ไลฟ์ด้านนอก
เออก็ถ่ายคลิปจ้ะ
ไม่มานะคะ ค่ะ ไม่ได้มานะคะเพราะว่าจ้ะ
ร้อยกว่าคนดูร้อยกว่าเดี๋ยวก็จะลงคลิปแล้วก็จะไลฟ์อยู่
นะครับฝากติดตามกันนะครับพี่น้องนะครับแต่ละคนนะครับใครอยากจะดูช่องไหนดูได้หมดนะครับเพราะว่าครอบครัวยูทูบเบอร์ที่เนี่ยทุกคนรักกันแบบน้องนะครับเราไม่แยกกันติดอยู่แล้วนะครับใครอยากจะดูช่องไหนเต็ม
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่มาทุกหมู่บ่เนาะ
ได้ทุกช่องเลย
ก็คิดว่าแบบนั้นนะ
เพราะว่าเห็นผู้ใหญ่บ้านเขา
เพราะว่าเห็นก็เห็นบอกว่าผู้ใหญ่สิบหกหมู่บ้านนะย่าหนิง
โอ้กำนันด้วยบ่
ค่ะกำนันขาดไม่ได้ต้องมาอยู่แล้ว
โอ้
นี่กับคุณค่ะอ๋อไม่ได้มานะคะ
อ๋อนะครับช่องนะครับ ดี อาร์ Channel นะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าไปกดกระดิ่ง
เอาด้วยสิ
นะคะนะคะมาแต่
เอาหมดครับเอาหมด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยก็จะลงไลฟ์ ก็จะขึ้นไลฟ์เดี๋ยวค่อยค่อยถ่ายคลิปก่อน นี่นะคะ คลิปนี้เราก็มาอยู่นี่ งั้นคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะย่าหนิงจะไลฟ์สดนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีก่อนนะคะสวัสดีค่ะคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะติดตามดูกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ